รวยแน่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสนะคะ หรือว่าเรียกว่าวัด เล่งเน่ยยี่นะคะ ก็จะเป็นวัดที่เกี่ยวกับสายมูศาสตร์จีนนะคะ ที่เด่นเรื่องการสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง เดี๋ยวเราจะพาไปชมสถาปัตยกรรมของจีนข้างในกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ หลังที่เราไปมูไปสะเดาะเคราะห์มานะคะ เราก็มีนี่เลขเสี่ยงดวงที่เราเสี่ยมซีมาค่ะ รวยแน่ หลังจากที่เราไปมูกันเสร็จนะคะ เราก็จะไปคาเฟ่ที่น่าสนใจใกล้ๆวัดมังกรกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาจากวัดประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Wallflower Cafe กันแล้วนะคะ ไปดูข้างในกันเลย และนี่ก็เป็นเมนูอาหารที่เราสั่งมาลองชิมกันนะคะ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซ็นนะคะ นี่ น่าทานมากๆชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยไหม ดอกไม้กินไม่ได้
ร้อน อ๋อ อร่อย อร่อย คิดว่าร้อน
ตอนนี้ฝนตกหนักมาก สตรีทฟู้ดไม่มีให้กินแล้วนะ <laughs> เราอาจจะได้มาร้านดังที่เยาวราชแค่ร้านเดียวนะคะ ตอนนี้คือฝนตกหนักมากๆ ไม่สามารถไปร้านสตรีทฟู้ดข้างนอกได้เลย ร้อน